อกหักไม่มีจริง มันแค่เรื่องเฉยๆชีวิตยังต้องวิ่งไม่มีใครยั้งฉันได้เธอไปก็แค่ผ่านฉันยังคง move on ไป รักตัวเองให้สุดหัวใจไม่มีวันพังเธอบอกแล้ววันนั้นฉันก็แค่ยิ้มอย่าเสียเวลาเศร้าเดินต่อไปยังมีที รักไม่ใช่แค่เธอโลกนี้ยังอีกใหญ่ยังมัวแต่จมปลัก ในวันที่เธอ say goodbye เชิดหน้าขึ้นมาแล้วบอกตัวเองฉันคือแชมเปี้ยนในเกมไม่จำเป็นต้องเกรง ความรักไม่ใช่ทุกอย่างอย่าหวังพึ่งใครหัวใจของฉันแข็งแรงเกินจะตาย อกหักไม่มีจริง มันแค่เรื่องเฉยๆชีวิตยังต้องวิ่งไม่มีใครยั้งฉันได้เธอไปก็แค่ผ่านฉันยังคง move on ไป รักตัวเองที่สุดหัวใจไม่มีวันพังเพลงนี้ขอให้ฟังถ้าเธอเจอรักลวงอย่าให้คำว่าเสียใจมันกลายเป็นข้อบวงยิ้มให้กับกระจกและบอกตัวเองฉันคือผู้ชนะความรักไม่ใช่เรื่องเกรง
ออกไปสนุกกับชีวิตที่เหลือจะแค่ชั่วคราวไม่ใช่เรื่องใหญ่เชื่อเธอจากไปก็แค่คนในอดีตฉันเดินไปข้างหน้าเพราะชีวิตมันยังมี Here let's go เธอคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบอย่าให้รักลงมาหยุดฝันที่เคยพบถ้าเธอไม่ใช่ก็แค่ผ่านฉันยังมีพลังไม่มีวันเจ็บยาวนาน
อกหักไม่ได้จริง แค่ชื่อชุนชีวิตยังต้องวิ่งไม่มีใครยั้งฉันได้เธอก็แค่ผ่าน Move on move on รักตัวเองที่สุดหัวใจไม่มีวันพัง เพราะฉันคือคนสำคัญของชีวิต ไม่มีใครมาหยุดความสุขฉันในช่วงโมงนี้อกหักไม่มีจริงแค่เรื่องเล็กในวิธีเพราะสุดท้ายแล้วความสุขคือเราที่สร้างเอง อกหักไม่มีจริง มันแค่เรื่องเฉียวชนชีวิตยังต้องวิ่งไม่มีใครยั้งฉันได้เธอ ไปก็แค่ผ่านฉันยังคง move on ไป รักตัวเองให้สุด หัวใจไม่มีวันพัง รักตัวเองให้สุด หัวใจไม่มีวันพัง รักตัวเองให้สุด หัวใจไม่มีวันพัง
หูฟังระดับเทพ และโปร YouTube Premium กดลิงก์สินค้าได้เลย